สวัสดีครับวันนี้โหเราก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาอัดเสียงกันที่สตูดิโอไอ้ปุ้ย
ป่วยป่วย
แล้วก็จะมาแบบว่าได้เจอกับนักร้องแบบซูเปอร์สตาร์ เลยทีเดียวเชียวนะฮะได้พบกันได้ไหม
ใช่ครับ
ได้ปะ นี่ครับโอ้โหนี่เราได้มาเจอกันนะครับ3คน production พี่ production
ครับ IS Promotion นะครับ
ไม่ใช่ของผมนะ production เขา
พี่เอา
อะไรวะ
ของผมมีอันนี้อันเดียว
เอาเหรอไม่นี่มันคืออะไรวะ
นี่คอนเทนต์
แม่งอยู่บ้านกูก็เยอะมากแล้วนะ นี่ขี้ออกมาคอนเทนต์
ซ้อมมาเปล่า
นิดนึง
นิดนึงว่าไม่เลย
นี่คือนี่ไงเพลง
แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยซ้อมดิวะ
ร้องด้วยกันแดนร้องกับแดนใช่ไหม
ร้องคนเดียว
อ้าวร้องคนเดียวด้วย อ้าวไม่รู้ตอนแรกนึกว่าร้องคนเดียวแต่มาผมมาเห็นแดนก็เลยแบบเฮ้ย
ผมมาทำคอนเทนต์
อ๋อ
เขาไม่ให้กำลังใจ
วันนี้เราตั้งใจจะมาอัดเพลงกันนะครับแต่ว่า
พวกขนมเพลง อะไรอย่างเงี้ยไปหาอะไรกิน
สงสัยไม่ได้อัดแล้วล่ะ
แต่ว่า
นะครับเขา
โดดก็ไปคุยแบบเพื่อนๆหา connection กัน
นับญาติกันละ
ถูกต้องใช่เลยพวกนี้ก็ซื้อแหละ
ยัง
นึกว่าแบบไปจอง PS5 ไม่ได้ก็เลยเอาวะ
หายหมดเลย
อัดเพลงไหมอัดเพลงกันดีกว่า
ครับ
ได้คอนเทนต์นี่ได้คอนเทนต์เยอะ
ยังไม่ได้ร้องเพลงมานานเลยอ่ะรู้สึกหวงหวง แล้ว
เดี๋ยวผมไปที่คิวเพื่อน
จะแวะซื้อเดี๋ยว ไม่ดูหนัง
นี่ นี่
อันนี้คืออะไรโปไหม
มีอีกตัว เก็บพี่ไว้ตลอดเวลา
สุดยอดจริง ดีเนี่ยแต่งตัวมาดีแล้วของแดนนี่มีร้องมาแล้วฮะ
ไม่มี
อ้าว
พี่คนเดียว
แดนไม่ร้องเลยเหรออ้าวไม่มีเพลงประกอบหนังของแดนเหรอ
ไม่มี
เพื่ออะไรวะ ทำไมไม่ร้องด้วยกันอ่ะ
มีเพลงหนึ่ง
อ๋อ
พี่ฟังไกลแล้วฮะ
ใช่
พอเนาะไกลร้องเพราะมากเลยอ่ะพี่หนึ่ง EDC โห
เปิดให้เมียฟังเมียบอกฉันว่าเขาใช้ร้องเพลง
ดี
ใช้ไกด์ไปเลยก็ได้
กว่า
พูดแบบให้กำลังใจไงเธอก็ไม่ต้องร้องหรอกเธอจะร้องได้เท่าเขาเหรอ
โอ้โห นี่คือกำลังใจเหรอเธอจะร้องได้เท่าเขาเลย
กำลังใจดิ แบบเฮ้ยกูต้องสู้เอาลุยลุยขอซ้อมสัก3 รอบได้ไหม
อยากฟังแล้วอยากฟังพี่บีมร้องจังพี่บีมโชว์เขาวันนี้เด็กที่เราไม่รู้จักเยอะหน้าใหม่เยอะ ให้เขารู้ไปว่าเฮ้ย D2B ร้องอย่างนี้ <laughs> ให้เขาลืมไกด์ของ1 ETC ไปเลย
เรา warm ยาวก่อนนะให้เสียงอุ่นก่อน
มาฟังการวอร์มที่ไม่ได้ร้องมาชาติหนึ่งอะเส้นเสียงขึ้นสนิมไปแล้ว
ฉันใช้เวลา
โอ้โห
เคยเห็นค่ามัน
ให้พอไว้ก่อนน้องเราพอเราต้องพอ
เพราะอะไรอย่างนี้วะเนี่ยร้องอะไรอย่างนี้
ฉันใช้เวลา
โอ้โหแม่งคิดถึงเสียงนี้มาก
เคยเสียดายมัน
เนื้อเซ็กโฟน
สุดยอดเลยอ่ะ
กว่าจะรู้
นี
ว่าสิ่งไหน
่
ในชีวิตที่สำคัญ
เฮ้ยซ้อมมานี่หว่า
ก็ไม่เหลือวันเวลาให้กับฉัน
เฮ้ย
อีกต่อไป
คือภาพอาจจะ
แล้วเล่าคอนเซ็ปต์เพลงให้ฟัง ชื่อเพลงชื่อว่าสิ่งที่ควรทำก่อนตาย คิดมาจากไปดูเพจแบบว่าท่องเที่ยวอะแล้วเขาจะชอบบอกว่า เอ้ย10ที่ที่ควรจะไปเที่ยวก่อนที่คุณจะตายอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากได้เพลงที่แบบว่า เออก่อนที่จะตายเราอยากจะทำอะไรให้คนที่เรารักอะไรเงี้ย
โหความหมายดีนะ
ก็เลยบอกอันนี้กับพี่แม็กไป
พี่แม็กก็เลย
ก็
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้ว
แป๊บเดียวเสร็จแล้วลวกๆอ่ะ
อ๋อ ลวกๆมาลวกก๋วยเตี๋ยว
เขาก็ทำมาแล้วก็ปรับแก้กันนิดหน่อยก็ได้เพลงนี้มาซึ่งมันก็ตรงกันนะ
แล้ว
ถ้ามึงไม่ลองอ่ะมึงร้องไม่ตรงอ่ะ
ฉันควรกอดเธอให้สุดใจ
จริงๆ
ฉันควรปลอบเธอเมื่อร้องไห้ ควรบอกเธอรักแค่ไหน อย่ารอวันพรุ่งนี้ ยังมีเรื่องมากมาย
อืม
ที่มันสมควรจะทำก่อนวันตาย อย่าไปได้ไหมเธอ
วันนี้แบบว่าแก้มาแล้วแบบลงตัวมากเลยพี่
เออพี่หาที่ลงแล้วแบบ
ฉันควรกอดเธอให้อุ่นใจ
เข้าใจแดนละว่ามันต้องสรุป
ใช่
เพราะมันมีคำเนี้ยรู้สึกว่า
ฉันควรปลอบเธอเมื่อ
เออเพลงมันจบละ
ถ้าไม่มีเธอ ฉันจะฝันเพื่ออะไร ถ้าไม่มีเธอ มีชีวิตไว้เพื่อใคร
โหล่าสุดนี่ น่าจะที่ร้องกับแดนนี่แหละร้องในคอนเสิร์ต D2B นี่แหละก็มาเข้าห้องอัดอีกทีเพลงนี้อันนี้คือร้องเต็มเพลงด้วยคนเดียวเลย
ให้เธอได้รู้ทุกวินาที ไม่มีความหมายถ้าไม่มีเธอ
พี่เหมาะกับบีมเลยอะร้องแล้วแบบ มันเป็นตัวเขาอะแล้วเขาก็มีเลนส์ที่เข้ากับอันเนี้ยพอดีเลย
ผิดคนเดียวก็คือฉัน ที่ไม่เคยจะมองเห็นค่าในวันที่มีเธอ
ยาวไป ยาวยาวยาวเดี๋ยวค่อยต่อ โอเค บีมครับเดี๋ยวเจาะเลยมีโน้ตนิดหน่อยแต่ว่ามันฟังไกด์ตามไกด์ได้เจาะเป็นที่
ได้ครับ ได้ครับ
นะครับเรียนลมดีเลยมันจะมีแค่อันที่มันต้องเก็บลมเยอะๆอย่างเช่นท่อนบิดอะเนาะในวันที่มีเธอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยเจาะคำนี้เลยให้มันยาวนิดหนึ่งนะครับนี่คือจากหลังจากที่ร้องแบบถ้าคิดว่าเป็นเพลงเต็มๆอย่างเงี้ยนานหรือยังจากที่ไม่ได้ร้องนาน
ได้ครับ ก็คอนเสิร์ตอะ
จริงเหรอ
คอนเสิร์ตปีที่แล้วนะ
เออเป็นปีเลย
ปีครึ่ง
ดีใจไงดีใจ
อ๋อดีใจดิพี่
ดีใจดิโห
นี่รู้เลยว่าแบบพี่แม็กมานี่แบบโอ้โห
รักเลยอยากกินเลยวะ
นี่ผมยังไม่ได้พูดเลยนะว่ารู้สึกยังไง
<laughs> โอเคงั้นเราไปครึ่งแรกก่อน A1 ก่อนนะครับเรื่อง feeling พี่ว่าไม่พี่ไม่ติดอะไรแดนมีอะไรเพิ่มไหมสำหรับ A1
ยัง ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ใช่ใช่พี่ว่ามัน
อนาคตไม่แน่
กว่าจะรู้ว่าสิ่งไหน ในชีวิตที่สำคัญ ก็ไม่เหลือวันเวลาให้กับฉัน
ตอนไกด์มาครั้งแรกอะมันไม่มีคำว่าตายอยู่นะ
ไป
เออผมแก้
ในเพลง แดนเป็นคนอยากให้มีคำว่าตายอยู่ในเพลง
ใช่ซึ่งมันก็ลงตัวนะ ผมว่าขนาดนี้กำลังดีที่มันไม่ต้องอยู่ในฮุกอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งตอนแรกผมคิดคุยกันเนาะว่าเอ้ยหรือมันจะอยู่ในฮุกดีวะแต่มันก็คำนี้มันอาจจะแรงเกินไป
แต่เป็นคำที่แรงอะใช่ครับ
เออมันจะแรงเกินไป
ไม่มีเธอ ฉันจะฝันเพื่อ
พอชื่อมามันก็เหมือนเพลงเศร้ามากๆ
เรา
แต่ว่าพี่แม่บอกว่าไม่ควรจะเศร้าแบบขนาดนั้นด้วยแบบเนื้อเสียงแบบทางเสียงของพี่บีมมันควรจะแบบ
ถ้าไม่มีเธอ มีชีวิต
อ๋อ
ประ
ใช่ใช่ใช่
มาณนี้ซึ่งพอมาแล้วก็แบบเออเฮ้ยก็ดีเว้ยอะไรเงี้ย
ใช่
ผมเป็นคนสดใสอ่ะ
แน่นอนคนสดใสก็มีมุมเศร้าเนาะแต่มันจะเป็นเศร้าในมุมที่แบบมันดราม่าที่กำลังพอดี
ยิ้มยิ้มเศร้ายิ้มร้องไห้ยิ้ม
แบบกำลังพอดีเขาจะไม่ถึงกับไม่ต้องดิ่งมากแต่เขาเนื้อเสียงเขาก็เล่าสื่อความหมายได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย feeling รวมโอเคเลยครับ เดี๋ยวพี่อาจจะขอเจาะบรรทัดสุดท้ายเอาเน้นสองบรรทัดแรกก่อนเนาะ
แต่เคยคิดมีเวลาอีกมากมายความจริงไม่เคยพอ
โอเค ที่เหลือโอเคใหม่ทีครับ
เสร็จยังไง
เฮ้ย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 แดนมาถามว่าเสร็จหรือยัง
แดนกลับไปก่อนก็ได้
ฉันควรกอดเธอให้สุดใจ ฉันควรปลอบเธอโอ้ย
คุณปลอบเจอแต่อันแรกดีนะเก็บไว้ก่อน
ปลอบ ฉันควรกอดเธอให้สุดใจ ฉันควรปลอบเธอเมื่อร้องไห้
เดี๋ยวบีมอยู่ตรงพรุ่งนี้ก่อนก็ได้เพียงแต่ว่าหายใจให้ธรรมชาติอย่างนั้นแหละท่อนฮุกไม่ติดเลยเลยครับ feeling นี้เลย
ควรบอกเธอรักแค่ไหน อย่ารอวันพรุ่งนี้ ให้เธอได้รู้ทุกวินาที
โดยเก่งเลย
เออ
ขอโทษพี่ขอดีครับ
ให้เธอได้รู้ทุกวินาที
รู้สึกคิดถึงบรรยากาศเก่าๆรู้สึกดีอ่ะผมชอบร้องเพลงนะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสร้องเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพลงนี้ก็อินง่ายด้วยเพราะว่าด้วยความที่เราไปเล่นหนังแล้วก็มันเรื่องเกี่ยวกับแบบความรู้สึกกำลังจะสูญเสียอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปดูในหนังต้องดูในหนัง
ให้นานและนานกว่านี
เสียงมาไม่เต็มที่
้
เสียงอะไรเอ่ย
เสียงดนตรีไม่มาใส่
เอ้าเหรอเพลงจะดังไหมเนี่ยอุปสรรคเยอะ
เพลงดังต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ต้องเป็นการนี้บางทีก็หายทับแถบ
โอ้โห
ให้เธอได้รู้ทุกวินาที ไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีเธอ
เย้โอเค ตอนแรกไอ้แม็กตีความว่าเหมือนแดนเขาบีบมาว่าสิ่งที่เราควรทำก่อนตายอ่ะแดนไปคิดว่าเราจากเขาไปแล้วแล้วเราเพิ่งมานึกได้แต่จริงๆโดยอารมณ์ของเพลงเนี่ยคือแดนเขาอยากให้รู้สึกว่าเหมือนเรายังคิดได้ยังพอจะมีเวลาที่เราจะยังไม่ได้จากกันแต่เราคิดได้แล้วอะไรเงี้ยตอนแรกที่มองไปทางนั้นเพราะรู้สึกว่าเพลงมันควรจะเวลาเขียนเพลงมันควรจะขาดไปด้านใดด้านหนึ่งแต่นี่
แบบประมาณ
นี้ใช่ไหม
มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็เหมือนแบบว่าเราต้องหาวิธีจุดจริงๆชีวิตจริงมันก็เป็นตรงเนี้ยนะคือจริงๆมันไม่ได้แบบตัดสินไปซ้ายหรือขวาไงจริงๆเพลงมันที่มันสามารถเล่าความหมายที่ว่าเอาหน้า moment นั้นอะมาหรือความรู้สึกนั้นมาเล่าอะ มัน real ดี
ฉันควรจับมือเธอเอาไว้ให้นานและนานกว่านี้ ให้เธอได้รู้ทุกวินาที ไม่มีความหมายให้เธอได้รู้ทุกวินาที ไม่มีความหมา
แล้วก็เก็บไปเพราะว่าเผื่อมันเอาไปทำน้ำหมักอะไรสู้
ทำไมมีเธอ
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
ไม่มีความหมาย
ช้าไปหน่อยช้า
ไม่มีความหมาย ถ้าไม่มีเธอ
ถ้า ไม่มีเธอมันแค่อั้นนิดเดียวนะ
จริงๆมันไม่ถึงกับขาด
ถ้า ไม่มีเธอ
เออ
มันเหมือนตัวเอื้อพวกนี้มันน่าจะเชื่อมไว้ได้หน่อย แต่ก็ต้องเป็นสไตล์พี่บีมแหละแต่แค่ให้พี่บีมรู้สึกว่ามันไม่ได้ขาดเท่านั้นเอง
ได้
ถ้า ไม่มีเธอ
สมมติลองอีกแบบก็ได้ครับ
ถ้า
เหมือนให้มันแบบ
ห้อยลง
ไม่มีเธอ
ถ้าไม่มีเธอ
เออ
ไม่มีความหมาย ถ้า ไม่มีเธอ
เกือบห้อยละ
แต่ตรงเมื่อกี้มันแสดงว่าอารมณ์ใช้ได้เหมือนกันนะพี่แม็กที่มันพอมันห้อยมาหน่อยหนึ่งมันก็
เก็บไว้ก่อนไหม
ได้คนจะหมดแรงดีแหละผมมันรู้สึกมัน
แต่ไม่ตัดตรงเพราะว่าถ้า
หมดแรงจริง
จะหมดแล้วเนี่ย
พอได้กลับมาร้องเพลงอ่ะพี่บีมเพลงที่ร้องกับการแสดงอ่ะแบบชอบแบบไหนมากกว่ากัน
ชอบทั้งคู่เลยอะพอรู้สึกแบบเรียวๆตอนนี้ก่อนนะรู้สึกว่า มันน่าจะออกมาดีนะน่าจะเป็นเพลงที่แบบฟังแล้วก็สำหรับคนที่อาจจะหลงลืมการให้เวลากับ คนที่สำคัญกับเราเนี่ย เขาจะได้กลับไปย้อนกลับไปคิดถึงตรงนั้นคิดว่าเพลงนี้น่าจะให้อะไรกับคนฟังได้ก็เป็นเพลงที่เพราะเพลงหนึ่งเป็นเพลงเตือนใจอ่ะทุกคน แต่ก็คุณยังมีโอกาสนะ
ถ้า ไม่มีเธอ
เอาตะกี้ดีกว่า บีมลองให้ห่างเสียงว่าถ้ามันห้อยลงมาหน่อยถ้า ไม่มี
ถ้า ไม่มีเธอ
ลองครับ
ใกล้เสร็จแล้วครับ
ความหมาย
ได้แน่นอน
ถ้าไม่มีเธอ
พี่แม็กถ้าไอ ตอนฮูอะครับมันมีอันหนึ่งที่บีมร้องเป็นเฮใช่ป่ะถ้าสมมุติเราตีเป็นแบบ มากกว่าเหมือนอารมณ์ร้องไห้อะมัน
อ๋อก็ได้นะแต่โน้ตเดิมใช่ป่ะ
โน้ตเดิมนะแต่ว่าเหมือนแบบพอเฮแล้วมันเหมือนมันลื่นเริงไปนิดนึงแบบด้วยคำว่าเฮอะไร
เข้าใจครับ
ไม่มีเธอ
จำ
บู
ลูกเอื้อนได้ไหมที่เป็นไกด์อะครับ
บู บู
อันนั้นเขาเรียกหอนหรือเปล่าหรือว่าเอื้อน
ถ้าเผื่อไม่ช่วยก็
<laughs> โทษแถวบ้านเขาเอื้อนอย่างนี้นะ
ได้เอื้อน
<laughs>
ดีใจที่เจอน้องๆนะครับสำหรับพี่แม็กก็แบบว่าไม่ได้เจอสองคนนี้นานมาก
เหตุผลที่ผมต้องแบบเฮ้ยต้องเป็นพี่แม็กช่วยทำเพลงพี่บีมอะเพราะว่าผมว่าพี่แม็กน่าจะเป็นคนที่รู้ character เสียงของพี่บีมว่าแบบ range ไหนที่จะร้องได้หรือว่า
ก็เลยให้พี่หนึ่ง EDC
ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะ
ขอบคุณจานหนึ่ง
เสียงเหมือนเนี่ย
พี่แม็กดีไซน์ตรงท่อน hook อันนี้ไว้ยังไงบ้างครับเมื่อกี้ฟังแล้วรู้สึกว่าคำนี้แบบน่าย้ำสักอันหนึ่งเหมือนกันเนาะตรงคำว่า อย่ารอวันพรุ่งนี้หรือว่าพี่อาจจะใส่แบบ เอฟเฟกต์ที่มันเป็นแบบ cannon กันหรืออะไร
ได้เลยครับจริงๆ
ผมว่าคำนี้มันดีเหมือนกันนะ
เนาะตอนไปถึงว่าสุดท้ายนะ
แต่ หรืออะไรอย่างเงี้ย
นะ
ฉันควรกอดเธอให้สุดใจ ฉันควรปลอบเธอเมื่อร้องไห้ ควรบอกเธอรักแค่ไหน อย่ารอวันพรุ่งนี้
ชื่อเพลงอะไร
สิ่งที่ควรทำก่อนตายเป็นเพลงที่มีคำว่าตายนะในเพลงแต่ว่ามันเป็นเพลงที่ผมคิดว่าคนที่กำลังจะสูญเสีย ฟังแล้วจะเข้าใจ ว่าแบบมันมีอะไรบางอย่างที่แบบว่าทำไมเราถึงไม่ทำตอนนั้นวะทำไมเราถึงพลาดไปทำไมเราถึงไม่คิดถึง ตอนที่ยังมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเพลงนี้เวลาฟังแล้วทุกคนก็จะรู้สึกว่าแบบเวลามัน ไม่ได้มีเยอะแยะขนาดนั้นนะทุกคน
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ครับไม่น่าเชื่อ <laughs> 4 ทุ่มพอดี โอ้เป็นคนต่อเวลามากเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราฟังนะครับทุกคนนะครับ
เก็บไปเลย
เพลงนี้เพราะมากจริงๆฟังพี่บีมไม่ได้ร้องเพลงมานานชาติกว่าละวันนี้
ได้เลย ดีแล้วนี่มัน
เป็นซิงเกิลเขาก็ดีใจผมก็ดีใจเหมือนกันที่ได้ฟังเสียงเขา
เอา
ในยามค่ำคืนแบบนี้